นี่ไม่ได้แล้วนะตอนนี้ เจนนี่ที่รัก หยุดยั้งไม่อยู่แล้วนี่ เจนนี่นะเห็นไหม ตอนแรกกะแต่นะว่า สามสิบกว่าล้านไม่โชคดูก่อนที่จะไปทำงานวันนั้นเราก็ว่าจะมาพูด พอวันนี้กลับมาจากทำงาน พี่อ้ำมาน่ะคนดูเป็นล้าน หรือว่าพี่อ้ำก็สวยจริงเนาะ <laughs> ก็สวยอมตะเลยไหม <laughs> อุ้ย แล้วแล้วรวยอีกไปอีกนะบัดนี้สักบัดนี้คนแล้วขายได้หกสิบล้านหรือเท่าเท่าไหร่นี่แหละ ฟังข่าวฟังผ่านมาตรงนี้แป๊บๆก็อยากมาคุยว่าเจนนี่น่ะมานะแบรนด์แบรนด์ดารา ก็ทำเงินขึ้นมาอีกเหมือนกับเหมือนกับจุดไฟมาปกติเขาก็มีไฟอยู่แล้วที่แค่เอาอะไรลนๆน่ะคนดังเนาะ มันพุ่งกระจุยไปเลยนะ แล้วดวงคนมันจะเฮงเนาะซื้อบ้านร้อยล้านทีนี้ กำไรมาหน่อยๆเลยบ้านหลังนี้ทำเงินได้ น่าจะเกินพันกว่าล้านแล้วนี่แม่โชคน่าจะไปไกลแล้วนะ เราก็แค่ดูแล้วก็คนซื้อก็ซื้อไปเนาะเพราะว่าคนบ้านเรามีหลายร้อย มีกี่ล้านมันมีหลายล้านไง คนนั่งดูพี่อ้ำน่ะเป็นล้านพุนะแล้วก็มาย้อนดูอย่างแม่โชคอีกล่ะ เห็นไหมเขามานั่งสวยๆขายน้ำหอม <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็แบบว่าโอ๊ย เขาเป็นดาวจริงๆเนาะดาวนี่อยู่ดาวก็ยังไงก็เป็นดาวเห็นไหม เพชรยังไงก็เป็นเพชรเห็นไหม เจนนี่ก็เหมือนกันนะเวลาผ่านไปเนี่ยคนมันจะพุ่งนะ <laughs> ถึงเวลาใครก็ฉุดไม่อยู่เห็นไหมแถมยังดีด้วยนะเขาแบบว่าถ้าแบรนด์เล็กแบรนด์น้อยนะก็ดาราจับให้แบรนด์ที่ไม่ดังด้วยน่า สุดยอดนะตบมือให้เจนนี่หน่อยอย่าว่าแต่ตบมือให้เลย <laughs> ถ้ามีสินค้านี่จะกู้เงินห้าหมื่นไปนี่เพื่อแบบว่าไปหาเจนนี่ก็จะเป็นคิวยาวก็จะรอปีหน้าก็จะเอานะ <laughs> ที่เวลาเราไม่มีสินค้าใดๆนะคะ ก็เลยว่ามีมะละกอหรือว่ากางเกงมวยได้ไหม หรือว่า เอาไปขึ้นซกได้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม เจนนี่ที่รักคอยปั้งปังปังนะลูกกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ ทุกหนักทั้งพี่ทั้งน้องแหละเขาก็รู้คุณพ่อแม่เขานั่นแหละพ่อแม่เขานั่นแหละ เออแล้วแม่เท้าวันนี้ ดูตอนเช้าไปทำงานตีห้าออกจากบ้านนี่แม่เท้ามาจาก ภาคใต้นั่นแหละเขาเรียกเขาเขียนแม่เท่าใช่ไหม แกมาปกป้องลูกสาวแกเห็นไหมแกก็บอกว่าอย่าเสือกอะไรแบบนี้น่ะเรื่องของลูกกับแม่แม่เท่าว่าแม่ชอบพูดได้อยู่นะแม่เท่าถูกไหมคนใต้เขาจะไม่ได้เรียกแม่เท่าบ้านแม่โชคเนี่ยเรียกแม่ตู้ คนแก่น่ะ เห็นไหมมาทวนคำคนปากใต้เขาก็จะเรียกแม่เท่าแม่เท่าแม่เท่าเสียงต้องยาวๆหน่อยแม่โชคเคยอยู่ไป เคยไปอยู่นครศรีธรรมราชตอนช่วงจังหวะชีวิตเนาะ และพี่สาวเอ้ยก็ทิ้งไว้ ไปอยู่ว่าเผาแล้วเขาก็ทิ้งไว้ก็ไอ้เขย อ่าชีวิตน่ะมันเป็นแบบยิ่งกว่าเจนนี่อีกบางทีชีวิตถ้าจะให้ร้องไห้ยิ่งแบบถ้ามาทำแบบว่าเป็นดราม่าก็ไม่สนใจเลยเราไม่มีคนดังใช่ไหมล่ะบางทีชีวิตคนปกติมันยิ่งกว่าคนที่แบบว่าที่ที่มีกระแสเดี๋ยวนี้นะคะ คนบางคน ไม่มีสิทธิ์ที่จะลืมตาได้ด้วยซ้ำลืมปากนี่เจนนี่เขายัง มีโอกาส ทำดีเป็นลูกที่ดีแล้วเขาก็ยังมีโอกาสพุ่งแล้วเขาก็กลับไปช่วยแม่เขาอีกนะ อ่าให้อะไรออกรายการพี่หนุ่มนะสามสามล้านนะ แต่พูดถึงว่า อย่างอย่างแม่เท่าเพิ่นมาปกป้องลูกไปเนาะเพิ่นก็ธรรมดาแล้วทุกคนเนาะ อย่าไปว่าเพราะว่าตัวเล็กแกได้ขายสินค้าหลานแกด้วยนะเห็นไหมสินค้าหลานแกอยู่ข้างนอกสินค้าเจนนี่เป็นถุงๆสีชมพูเขาขายอะไรนะก็ไปดูแม่เท้าเมื่อเช้านี้นะนั่นแหละก็พูดถึงแม่เท้าก็เหมือนแม่ตู้ แล้วที่แม่ตู้บ้านเรานะคะแม่ตู้บ้านแม่โชคก็แม่ตู้แล้ว ตายายอะไรนี่แหละ ที่ปากใต้เขาก็จะเรียกทวดเรียกอะไรเนี่ยแต่ ถ้าเป็น หลานมันก็เรียกทวดใช่ไหมล่ะ เออเคยไปอยู่อยู่ปากใต้น่ะ ไหว้อันพระธาตุอะไรเห็นไหมเคยไปไหม ไม่โชคก็เคยไป ก็พูดให้ฟังได้แต่ดูคนเขารวยเมื่อไหร่เราจะได้เงินสิบล้านหรือว่าร้อยล้านแบบนั้นน่ะแต่ก็ไม่แน่นะทุกถ้ายังมีลมหายใจฉันก็เชื่อว่าฉันก็เป็นคนนึงก็ได้มัน ใช่ไหมทุกคนมีความหวังเนาะ ตอนนี้ทุกคน เกาะไม่ใช่เกาะหรอก น้ำซึ่งเรือเสือพื้นป่าไปจ้างเขาเขาก็รีวิวไปแต่จ้างเขามีเทคนิคในการพาให้คุณขายของได้อย่าไปว่าเสียเปรียบไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบ ได้เท่ากันนะคะพูดถึง พูดถึงเรื่องสวัสดีนะคะว่าจะมาขูดมะละกอนี่แหละ ก็เลยมาพูดถึงมันจะยาวขูดให้ดูสักหน่อยนะเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ขูด ปอกมะละกอกับบอลอนเห็นแต่พี่อ้ำลงตาย เงินมันจะไปแพ็คของยังไงจะจ้างไหมคะ <laughs> วันนี้ เมื่อนี้กระแตก็ออกมาจากนี่อีกนะว่าจะไม่ลงขายก่อนเพราะว่าต้องรอแพ็คของก่อนนะ วิอันเขาเรียกอัน เจนนี่มาแซงข่าวทุกข่าวเลยนะขึ้นเด้งที่ไหนนี่แบบว่าตอนนี้ดูเนี่ยข่าวคนอื่นนะหรือว่า ตกไปก่อนเลย ตอนนี้สนใจเรื่องเงินที่เขาได้ไม่ใช่เงินเราหรอกแต่เราแค่เห็นเราก็รู้ว่า สุดยอดจริงๆเนาะ เอาเถอะ ยามยามน้ำขึ้นก็รีบตักเนาะ จะไปตักตอนน้ำลดได้ไงใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ มาคุยเรื่องแม่เฒ่าด้วย เพราะว่าเมื่อเช้านี้แม่เฒ่ามา โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าด่ากันตอนนี้พุนรวยกันของครอบครัวแล้วนะ โอเค